แอบถ่าย <coughs> แอบถ่ายลูกหลานค่ะ ถ่ายยังไม่เก่งนะคะเดี๋ยวเวียนหัวนะคะ <laughs> มันก็ร้อน เงียบมากที่นี่ เดี๋ยวไปดูมันมีหลายที่นะคะ หลายแห่ง เดี๋ยวเข้าไป ที่ระวังหนึ่ง ร้อนเท้าจัง ชมวิว ทิวทัศน์ ที่วัดเขารูปช้างนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ แต่คืออยากถ่ายอะ ปกติให้ลูกหลานถ่ายให้นะ ก็เข้าไป ไม่มีแบงค์ย่อยเอาแบงค์ร้อยไปสิลูก โอ้ย ร้อน นี่ค่ะ นี่คือข้างล่างนี่คือกุฏิสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ที่อยู่